เกิดเฉพาะในทวารเดียวไม่ว่าจะเป็นทวารไหนเอามาให้หมด เกิดเฉพาะทวารเดียวไม่ว่ามันจะเกิดทวารอะไรไม่สำคัญ ปัญจ เอกันตะแน่นอนกับไม่แน่นอน แบ่งออกเอกันตะก่อนเอกันตะ อ่า ใน ในเอกันตะ เกิดในเอกันตะเนี้ยคือเกิดในปัญจวิธี อย่างใดอย่างหนึ่งหรือมโน ในเอกันตะที่เกิดทวารเดียวมีกี่ดวง เราดูจากไหนเราก็เอาพวกนี้มารวมกัน เพราะมันเกิดทวารใครทวารมัน รวมแล้วทั้งหมดมันมีกี่ดวงล่ะที่มันเกิด เฉพาะเอกะ
ยี่สิบหกบวกสิบ
อ่าเอายี่สิบหกบวกสิบ
สามสิบหก
สามสิบหก
เป็น
สามสิบหก
สามสิบหก
หรือหกสิบแปด
หรือ
แปด
หกสิบแปด
หกสิบแปดนี่เกิดเฉพาะในเอกะ
ทวารา
ทวารวิถี ใช่ไหมเกิดเฉพาะในเอกะทวารวิถี สามารถเกิดวิถีอื่นได้ไหม
ไม่ได้
หมายความว่าพวกนี้เกิดได้เฉพาะในจักขุก็จักขุโสตคานะชิวหากายะ อย่างเดียว นะไม่สามารถเกิดวิถีอื่นได้ ไปดูเกิดเฉพาะในปัญจะอย่างเดียวเขาเรียกว่าปัญจะคือเกิดได้เฉพาะห้าวิถี อันนี้เราหาเฉพาะแน่นอนก่อน หาเฉพาะแน่นอนก่อน ไม่แน่นอนเดี๋ยวเราค่อยพูดอีกทีหนึ่ง แถวนี้เป็นแถวของแน่นอนแถวล่างเดี๋ยวจะไปหาไม่แน่นอน ต่อไปปัญจเนี่ยปัญจทวารวิถีเนี่ยคือเกิดเฉพาะในปัญจทวารวิถีอย่างเดียวเลย ไม่สามารถเกิดพ้นจากวิถีห้าวิถี เราก็ดูปัญจ ทวารวิถีเกิดได้กี่วิถี
ห้าวิถี
กี่วิถี
ห้าวิถี
ห้าวิถีเกิดเกินหกไหมเกินห้าไหม
ไม่เกิน
ไม่เกินฉะนั้นแปลว่าแน่นอนเกิดเฉพาะในปัญจห้าฉะนั้นได้แล้วหนึ่ง สัมปติชนะจิตสองเกิดได้กี่วิถี
ห้าวิถี
ห้าวิถีเกิดวิถีอื่นได้ไหม
ไม่ได้
วิถีหกได้ไม่ได้ฉะนั้นเราจะเห็นแล้ว สัมปติเกิดเกินหกไหมสันติสันติเกินหกไหม
ไม่เกิด
อ่าได้หกไหมได้หกวิถี
สันติได้
เราหาแค่ห้าวิถีแต่มันเกินหกมันเกินห้ามาที่หกได้แปลว่าไม่แน่นอนละ ฉะนั้นเราก็เอาไปดูปันมโนมโนเกิดเกินไหม
เกิน
เกินแปลว่าไม่แน่นอน
เกิน
ชวนะ ที่ชื่อว่ากามชวนะเกิดเกินหกไหม
เกิน
เกินไหม
เกินห้า
เกินโอ้เกินเกินห้าไหมเกินโทษทีเกินห้าไหมเกินเกินแปลว่าไม่แน่นอนตาทาอีกล่ะเกินไหม
เกินห้าเกิน เกิน
แปลว่าไม่แน่นอนฉะนั้นเราจะเห็นแน่นอนในปัญจกี่ดวง
ไม่แน่นอน
กี่ดวง
สาม
สามดวง ฉะนั้นเองโดยแน่นอนนะนี่เราหาแน่นอนก่อน แน่นอนทีนี้ต่อไปเอกะแล้วก็เป็น ชะ ชะแล้วก็ทวาร แล้วก็วิมุตติ ชะก็หมายความว่าเกิดเฉพาะในหกทวาร
ฉะแล้วก็ทวารวิมุตติเลย
อะไร
เป็นฉะแล้วก็ทวารวิมุตติเลย ฉะทวารวิมุตติอันเดียวกัน
หนังสือแล้วมันตกอันหนึ่ง อ่า ทวารวิมุตติ อ่าไปดูชะเข้าไปความว่าเกิดเฉพาะในนี้ ไม่สามารถเกิดนอก นะ เกิดในฉะไม่สามารถเกิดนอกก็คือนอกในภวังค์นั่นแหละ ขออะไรก็ตามที่มันไม่เกิดนอกในภวังค์ มันเกิดขอให้เกิดต้องเกิดได้ครบเลยนะเกิดหนึ่งก็ไม่ได้เกิดสองก็ไม่ได้ต้องเกิดให้ครบหกเลยนะ อะไรที่เกิดครบหกเราดูปัญจครบไหม
ไม่ครบ
จักขุ
ไม่ไม่ได้
สัมปติ
ไม่ได้
สันติ
สันติสันติ
ไม่ครบเรามาดูตถาเลยก็แล้วกัน ต่อไป มโนทวารจิตได้ครบไหม
ครบครบครบ
ครบไหมครบสามารถเกิดข้างนอกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แปลว่าแน่นอนได้แล้วอะไรอีกก็คือกินี้คือ มโน
มโน
เกิดเฉพาะในวิถีอย่างเดียว ไม่สามารถเกิดนอกวิถีได้ อ่ารู้นะดูไปนะ เอ่อต่อไปต่อไป ต้องดูเข้าใจให้ด้วยแล้วว่า ชาวนะที่ชื่อว่ากามชาวนะ เกิดได้กี่วิถี
ห้าวิ
กามชาวนะเกิดได้กี่วิถีฉะรู้เข้าใจนะว่าคำว่าหกวิถีและฉะ
หกวิถี หก หกวิถี
ได้กี่วิถี
หกวิถี
หกวิถีเกิดนอกวิถีได้ไหม
ไม่ได้
แปลว่ามันแน่นอนเพราะมันเกิดได้ตั้งหกวิถีเฉพาะในหกวิถีเท่านั้นเราจึงใส่จำนวนอะไรด้วย ยี่สิบอะไร
ยี่สิบเก้า
อ่ายี่สิบเก้านั่นเอง เข้าใจความหมายไหมว่าต้องเกิดครบหกวิถีนะไม่เกิดวิถีใดวิถีหนึ่ง แล้วหกวิถีนี้ไม่สามารถไปอยู่ข้างนอกได้ด้วย เราก็มาดูต่อไปตถา ตถา มีกี่ดวง
สิบเอ็ดดวง
สิบเอ็ดดวงในสิบเอ็ดดวงนี้สามารถเกิดนอกวิถีได้ไหมคือทำหน้าที่ภวังค์ได้ไหม ในสิบเอ็ดดวงนี้สามารถไปเกิดในนอกวิถีได้ไหม ได้กี่ดวง
ตถาตถา
ได้กี่ดวง
อะไรที่ทำหน้าที่ต่อทาง
จิตที่ทำหน้าที่ตถาคือ
อ่าสันติ
สันตินจิตสามมหาวิปากจิตแปด
สิบแปด
ถามว่าจิตที่ทำหน้าที่ภวังค์มีจิตอะไรบ้าง
มหาวิปา
อุเปกขาสันติรณจิตสองมหาวิปากจิตแปดมหคตะวิปากจิตเก้าถามว่าในสิบเอ็ดดวงนี้ไปทำหน้าที่เป็นภวังค์ได้ไหม
ได้
ได้กี่ดวง
สิบดวง
กี่ดวง
สิบดวง
สิบดวงแสดงว่าสิบดวงนี้แน่นอนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้
แปลว่าสิบดวงคืออะไรอุ
อุเบกขา
สันสอง แล้วก็
มหาวิปากจิตมหาวิปากจิตแปด
มหา วิปาก แปด
เนี่ยสิบดวงเนี้ย เกิดในทวารได้ไหมได้
ได้
เกิดนอกทวารได้ไหมได้
ได้
นอกทวารทั้งหกเกิดในทวารทั้งหกได้ไหมได้
ได้
ฉะนั้นตรงนี้รวมแล้วสิบดวง แต่มีกี่ดวงในเนี้ยเราเห็นกี่ดวงสิบเอ็ดและดวงหนึ่งมันชื่อว่าอะไรล่ะ
สมนัส
โสมนัสสันตีรณจิตหนึ่ง
โสมนัสสันตีรณ หนึ่ง
ไปเกิดนอกทวารได้ไหม
ไม่ได้
แล้วเกิดในจักขุโสตะคานะชิวหากายะมโนได้ไหม
ได้
แสดงว่าเกิด หกทวารโดย
แน่
แน่นอน
นอน
ก็คือ
สัน
โส
โสมนัสโสมนัส
สันตี หนึ่ง
หนึ่ง
นี่จิตที่เกิดได้ในทวารทั้งหก เข้าใจนะเกิดได้ในทวารทั้งหกที่แน่นอน
โดยแน่นอน แน่นอน
ที่แน่นอนด้วยรวมแล้วทั้งหมดกี่ดวงเนี่ย
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนี่เกิดในทวารที่ชื่อว่าฉะ
ค่ะ
ทั้งหกได้แน่นอนไม่แน่นอนเท่าไหร่ สิบ เพราะสิบนี้เกิดใน ทวารก็ได้ ถ้าเกิดในทวารทำหน้าที่ตทารมณจิตแต่ถ้าเกิดนอกทวารทำหน้าที่ทวังคจิต ต่อไปทวารวิมุตติจิต
มันมีทวารทวาริกจิตก่อนที่จะถูกแล้ว
ก็อย่างนี้แหละ
ทวาริกจิตก่อน ทวาริกจิต
อ่ะ ทวารจิตทวาทวาระ
ทวาริกจิต
ทวาริกจิต
ทวาริกะจิต เขาว่าจิตที่เกิดในทวาร นะจิตที่เกิดในทวารเขาไม่ได้บอกว่ามันจะแน่นอนหรือไม่แน่นอนขอให้มันเกิดในทวารใดก็ได้เอาให้หมดเลย จิตอะไรก็ตามที่เกิดในทวารทั้งหมดไม่ไปเกิดนอกทวาร ขออะไรที่มันเกิดในทวารล่ะมันจะอยู่ในวิถีไหนก็ช่างมัน เข้าใจเปล่า ฉะนั้นเราก็ดูรวบเลยในกามจิต มีทั้งหมดกี่ดวง ห้าสิบสี่ในห้าสิบสี่นี้สามารถไปเกิดนอกทวารได้บ้างไหม ห้าสิบสี่ ไปเกิดในทวารนอกทวารได้ไหม
ได้
ได้ก็คืออุเบกขาสันสองนั่นเอง
อุเบกขาสันสอง
มวิ
เกิดในก็ได้
นอกก็ได้
นอกก็ได้ม
มหาวิ
วิแปดเกิดในก็ได้นอกก็ได้
แปด นอกก็ได้
ฉะนั้นเมื่อนอกในนี่มันก็ต้องเอามาตรงนี้เลย อุสัน สอง
สอง
กับม
ม วิ
วิปากจิตแปด
แปด
แปดแปลว่าแน่นอนไหมเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่
ไม่แน่นอน
ไม่แน่เกิดในก็ได้นอกก็ได้ แล้วกามจิตมันจะเหลือเท่าไหร่ล่ะ
กามจิต
ก็เหลือสี่สิบสี่
เออกามจิตเท่าไหร่สี่สิบสี่เว้น
เว้นอุเบกขา
เว้น
อุเบกขาสันติสอง
สันติ
สอง
แล้วมันหายไปไหนอีกอ่ะ
สอง
มวิแปด
หายไปไหนอีก สี่สิบสี่หายไปสิบก็เว้นไป
สี่สี่ก็หายไปสิบก็เหลือ
สองบวกกับ
แปด
แปด แล้วไปดูต่อไปในจิตต่อไป ในจิตที่เกิดในทวาร ต่อไปในทวารที่เกิดโดยแน่นอนเนี่ยทวารจิตนี้แน่นอนเนี่ย
อัปปนา
นี่แน่นอนไหมเนี่ยสี่สิบสี่นี้แน่นอนไหม
แน่แน่นอน
แน่นอนนี้แน่นอนไหม
แน่นอน ไม่แน่นอน
อ่าต่อไปเกิดอัปปนาชวนะมีไหม
มี
มีไหม
มีอยู่ในมโน
ก็คือ มีอะไร มะ
มหคตะ
อัปปนามโนอีกหมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือเอาอะไรเลยอัปเลย
อัปปนา อัปปนา
อัปปนาเท่าไหร่
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ยี่สิบหก หรือ
ห้าสิบ
ห้าสิบแปดที่เกิดในทวาร ไม่เกิดนอกทวารแต่ว่าแน่นอนในทวารไม่ว่าทวารไหนก็คือในทวาร เข้าใจไหม ฉะนั้นรวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
หก เจ็ดสิบ
เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
สี่สิบสี่ตรงนี้ก็เป็นเจ็ดสิบหรือ
เจ็ดสิบ หรือ
เอาเนี่ยตรงนี้
ร้อยสองร้อยสองหนึ่งศูนย์สอง
อ่าร้อยสองที่เกิดในทวาร แน่นอนเกิดนอกทวารไม่แน่นอนมีสิบดวง ต่อไปเป็นพระ
ทวา
วาระ
วิมุต
วิมุตติ
ติ
จิตที่เกิด นอกทวารเราก็ต้องดูก่อนเลยนอกทวารมีกี่ดวงสิบเก้า ในสิบเก้าดวงนี้เกิด นอกทวารแน่นอนคือหมายความว่าไม่สามารถมาเกิดในวิถีได้เลย ดู สิบดวงนี้ก็คืออุเบกขาสันตินจิตสองมหาวิปากจิตแปดสามารถทำหน้าที่ตถาก็ได้แปลว่าไม่แน่นอน ฉะนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้สิบดวงไม่แน่นอนละ แล้วแน่นอนถามว่าห้านี้สามารถทำหน้าที่ในวิถีได้ไหม มาคตะวิปาจิตเก้าหรือรูปาวจระวิปาจิตห้าอรูปาวจระวิปาจิตสี่เนี่ยสามารถเกิดในวิถีได้ไหมมีไหม
ไม่
ไหนอยู่ตรงไหนมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีในวิถีไหนเลย ไม่มี
อืม
ไหนตรงนี้มีไหมยี่สิบเก้านี้มี รูปาวจระวิปากกับอรูปาวจระวิปากไปไม่มี จากอุโสตะคานะชิวหากายะก็ไม่มีส่วนตรงนี้ ก็ไม่มี มีแต่มหคตะกุศลจิตเก้ากับมหคตะกิริยาจิตเก้าเว้นแถวกลางของรูปากับอรูปาที่เรียกว่ามหคตะวิปากจิตเก้า หายไป ฉะนั้นแสดงว่านี้ทำหน้าที่เกิดเฉพาะนอกวิถีเท่านั้นไม่สามารถเกิดในวิถีได้จึงชื่อว่า ทวารวิมุตติ โดยแน่นอนใส่จำนวนเท่าไหร่
เก้าเก้า
เก้าก็คือห้าบวกกับสี่นั่นเอง
ห้าบวกสี่
เท่ากับเก้า ส่วนไม่แน่นอนเท่าไหร่สิบ
สิบ
ตอนนี้เรามาดูในเอกะ ไม่แน่นอนจะมีกี่ดวง ในเอกะก็เอามาทั้งหมดเลยนั่นแหละเท่าไหร่
แปดสิบเก้าลบสามสิบหก
ดูให้ดี ที่เกิด อ่าเราก็ไล่ดูได้ที่เกิด ไม่แน่นอน สูงสุดเท่าไหร่
ไม่แน่นอน
สี่สิบหก สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ ไม่แน่นอน ก็มีอะไรบ้างที่ไม่แน่นอนเราก็ดูได้ไล่ดูได้ที่เกิดในวิถีทั้งหมด
ยืมปากกาหน่อย มองไม่เห็น
นะที่ไม่แน่นอน นะสี่สิบสี่ ตรงนี้สิบ นะอันนี้ร้อยสอง อันนี้เจ็ดสิบ อ่ะเรามาดู ตรงนี้ตรงนี้สี่สิบสี่ปัญจทวารวิถีเนี่ย ที่เกิดขึ้นทางปัญจะไม่แน่นอนมีกี่ดวง ปัญจะที่ไม่แน่นอนมีกี่ดวง
มันจะไม่แน่นอน มันจะไม่แน่นอน
ทันไหมตรงนี้ทันไหม
อืมสี่สิบเอ็ดดวงสี่สิบเอ็ดดวง
มีสิบ
เพราะเราก็หาจากสี่สิบสี่เนี่ย ฉะนั้นสี่สิบสี่นี้เอาออกไปอีกสาม เป็น
สี่สิบเอ็ด
ห้าวิถีจึงเหลืออยู่แค่สี่สิบเอ็ด ทันไหม ตรงนี้สี่สิบสี่เนี่ยในสี่สิบสี่เนี่ยเราแบ่งออกไปเป็นเอกะทวาริกจิตแล้ว ทั้งหมด ตรงนี้แบ่งออกจิต รวมแล้วนี่จิตทั้งหมดนี่สี่สิบสี่บวกกับตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย สามสิบหกบวกกับสิบสี่เป็น
แปดสิบ แปดสิบ
แล้วมันหายไปเท่าไหร่หายไปเก้าที่มันไปอยู่ในนอกวิถีแน่นอนนะ
แปดสิบเก้า อืม
เข้าใจยังตรงนี้ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนี่เท่าไหร่นี่หายไปเก้าจากร้อยยี่สิบเอ็ดหายไปเก้ามันจะเหลือเท่าไหร่
เก้า หายไปเก้า
เอายี่สิบหายออกไปเก้า
เหลือสิบเอ็ด
สิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งก็เป็น
สิบสอง
อ่าเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
สิบ
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
อะไรคะ
เอาไม่ทันละ
ไม่ทันนะคะ
อ่าบวกกันเดี๋ยวแล้วกันอ่ะสี่สิบสี่บวกกันกับ
หกสิบแปด
สิบแปดได้เท่าไหร่
ร้อยสอง
เป็นร้อยสองค่ะ
เออก็ร้อยสองก็ชี้อยู่นี่ นะฉะนั้นต่อไปตรงนี้ เราเอาพวกส่วนแน่นอนออกไปแล้วไม่ต้องมาพูดถึงเขาส่วนแน่นอนไปไม่ต้องมาพูดเอาแต่ส่วนที่มันเหลือตรงนี้ ที่ไม่แน่นอนตรงนี้มาจำแนกอีก ก็เอายกตรงนี้มาจำแนกดูซิเพราะแน่นอนเราไปพูดถึงเอกะแล้วไม่ต้องมาพูดถึงมันเหลือเฉพาะพวกที่ไม่แน่นอนก็เอาพวกที่ไม่แน่นอนมาคิดอีกทีหนึ่ง อาทิตย์แล้วก็เอามาคิดดู จึงได้เท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด แล้วก็เอาสี่สิบเอ็ดเนี่ยมาจำแนกอีกทีหนึ่ง ที่ไม่แน่นอนจำขั้นตอนเอาจำนวนนี้มาจำแนกอีก สี่สิบเอ็ดเนี้ยในสิบเอ็ดเนี้ยถ้าเกิดในหกวิถีเนี้ยจะมีกี่ดวงเราก็หามาแล้วได้แค่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดไม่แน่นอนก็เป็นสิบเนี่ยมันจะไม่ยากตรงไหน
อืมก็ลบลบ
เออแค่นั้นเองมันง่ายๆแต่ต้องเข้าใจจริงๆจึงจะเข้าใจ เอกันตะเอกันตะแน่นอนจบแค่นี้ในส่วนของภาพวิถี ในส่วนของจิตที่เรายกจิตขึ้นมาภาพจิตขึ้นมาแสดง อันนี้เราเข้าใจความเป็นไปมาเราก็เอาไปใส่ในภาพของจิตว่าจิตดวงไหนจะเกิดได้กี่วิถี เกิดได้เกิดกี่ได้กี่ทวาร เช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างโลภะมูลจิตแปด เกิดได้กี่วิถี เราดูซิว่าโลภะมูลจิตแปดมันอยู่ในจิตกลุ่มไหนประเภทไหน
ชวนะ
อ่าชวนะคือยี่สิบเก้าใช่ไหม สิบสอง หนึ่งแปดแปดถามว่าสิบสอง หนึ่งแปดแปดเนี้ยอยู่ตรงนี้ได้ไหมหนึ่งวิถีสองวิถีสามวิถีสี่วิถีห้าวิถีนี่ได้ไหมหกวิถีฉะนั้นเราใส่เลขหกลงไปใน ใน
โลโลภะมูลจิตแปด
โลภะมูลแปดจึงใส่เลขหกลงไปว่า หกดวงนี้โอ้แปดดวงนี้สามารถเกิดได้ถึงหกวิถีคือจักขุก็ได้โสตะคานะชิวหา
หกวิถี กาย
กายะแต่ต้องทำหน้าที่ชาวนะ ในวิถีนั้นๆไม่ว่าจะเป็นทางมโนวิถีก็เช่นเดียวกัน โทสะก็เช่นเดียวกันโมหะก็เช่นเดียวกัน นั่นแหละจักขุวิญญาณจิตสองเกิดได้กี่วิถี จักขุวิญญาณจิตสองเกิดได้กี่วิถีหนึ่งวิถีคือจักขุทวารวิถีจิตเห็นไหม
หนึ่งวิถี หนึ่ง ภูทวารวิถี
ได้วิถีเดียวโสตะวิญญาณจิตสองเกิดได้กี่วิถี
หนึ่งวิถี
หนึ่งวิถีคือโสตะทวารวิถีจิตนั่นเองคานะชิวหากายะเกิดได้อย่างละหนึ่งวิถี สัมปติชนะจิตสองเกิดได้กี่วิถีห้าวิถีคือจักขุโสตะคานะชิวหากายะเท่านั้น สันตีรณจิตสามถ้าสันตีทำหน้าที่สันตีเกิดได้แค่ห้าวิถี
ห้าวิถี
แต่ถ้าสันตีไปทำหน้าที่ตถารมณจิตเกิดได้หกวิถีฉะนั้นเราจะใส่จำนวนสูงสุด คือใส่เลขหกลงไป ต่อไป ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่ง นะปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งเนี่ยจิตตรงนี้ ปัญจตรงนี้ ปัญจเราก็ไล่ไปดูที่ปัญจนี่ตรงนี้ปอปาหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ๊ะมีอีกไหมไม่มีจะเกิดได้กี่วิถี
ห้าวิถี
ใส่เลขอะไรลงที่ปัญจห้า
ห้า
ต่อไป แล้วอะไรอีกมโนทวาราวัชนจิตหนึ่ง มโนทวาราวัชนจิตหนึ่งนี้สามารถทำหน้าที่สองอย่าง คือทำหน้าที่โวทัพนะถ้าเขาไปทำหน้าที่โวทัพนะจะได้กี่วิถี
ห้าวิธี
ห้าวิถีคือจักขุโสตฆานะชิวหากายะแต่ถ้าทำหน้าที่อาวัชนะเกิดได้อีกหนึ่งวิถีรวมแล้วเขาสามารถเกิดได้กี่วิถีล่ะ
หก
หกวิถีใส่เลขหกลงไปมันจะทำหน้าที่อะไรก็ช่างเขา นะเข้าใจยังต่อไปดูมหากุศลจิต มหากุศลจิตมันจะอยู่ตรงไหนล่ะมหากุศลจิตอยู่ที่ตรงนี้นี่ ถ้าเห็นตรงนี้จะเกิดได้กี่วิถี
หก
หกวิถี มหาวิปากจิตแปด หาวิปากจิตแปดทำหน้าที่สี่อย่างปฏิสนธิภวังค์จุติและตถาแต่ถ้าทำหน้าที่ภวังค์แปลว่าเขาเกิดนอกวิถี นี่มหาวิปากแปดนี่ทำหน้าที่ภวังค์เกิดนอกวิถีแต่ถ้าทำหน้าที่ตถารามณจิตเกิดได้กี่วิถี หกวิถีใส่เลขอะไรลงไปเลขหกและ ศูนย์นะนอกวิถีเห็นไหม อ่านอกวิถี ต่อไปเราไปดูต่อไป นะต่อไป ต่อไปอะไร มหากิริยากิริยาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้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  ใส่อะไรลงไปเลยหกวิถี มหาคตะ วิโทษทีมหาคตะกุศลจิตเก้าคือรูปาวจระกุศลจิตห้าก็คือแถวนี้ กับอรูปาวจระกุศลจิต สี่แถวนี้รวมกันแล้วทั้งหมดเก้าดวงนี้เรียกว่ามหาคตะกุศลจิตเก้าซึ่งอยู่ในอัปมัน อัปอัปนาชาวนะ ยี่สิบหกหรือตรงนี้ถามว่าเขาจะเกิดได้กี่วิถี หนึ่งวิถีคือมโนทวารวิถีเท่านั้น นี่ตรงนี้นี่หกนี่ ต่อไปมหคตะ วิปากจิตเก้าคือรูปาวจระแถวกลางที่ชื่อว่ารูปาวจระวิปากจิตห้าแล้วก็แถวกลางของอรูปาเรียกว่า อรูปาวจระวิปากจิตสี่รวมแล้วเรียกว่ามหคตะวิปากจิตเก้า เก้าดวงนี้เกิดในวิถีได้ไหมไม่ได้เลยเกิดนอกวิถีสถานเดียว เห็นไหมฉะนั้นเกิดนอกวิถีสถานเดียว ต่อไป ใส่เลขอะไรลงไปเลขศูนย์ลงไปเท่านั้นเอง นะต่อไปมหคตะกิริยากิจเก้าแถวล่างของรูปาเรียกว่ารูปาวจระกิริยากิริยากิจห้าแถวล่างของอรูปาวจระจิตชื่อว่าอารูปาวจระกิริยากิจสี่รวมสองแถวนี้เก้าดวงเรียกว่ามหคตะ กิริยากิจเก้าเกิดได้กี่วิถีเราก็ดูซิอยู่ได้กี่วิถีวิถีเดียวนี่ อยู่วิถีเดียวตรงนี้ตรงนี้ฉะนั้นเกิดได้เฉพาะในมโนทวารวิถีใส่เลขหนึ่งลงไปเป็นมโนทวารวิถีเท่านั้น โลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบไม่ต้องไปพูดถึงใครเอาตาเอาหูจมูกเอากายไปทำโลกุตระเกิดไม่ได้ต้องเอาใจเกิดที่ใจจึงเกิดได้วิถีเดียวคือมโนทวารวิถีจิต จบในส่วนของจิต ทั้งหมดที่กล่าวมาในวิถีทั้งหมด ต่อไปเราก็ไปดูส่วนของเจตสิก เอกทวาริกจิตเราจะไปดูเอกทวาริกจิตก่อนโดยแน่นอน นะโดยแน่นอน นะแน่นอน กับไม่แน่นอน อาจิตที่เกิดโดยทวารเดียวแน่นอนนี้เราหาแล้วมีกี่ดวง มีทั้งหมดกี่ดวง
มี
เอกะคือ
ต้องมีสิบ
ทวิ
ทวิ
สิบ
สิบอัปปนา
อัปปะ นา ชวนะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบ
หรือห้าสิบแปด
หก หรือ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด แล้วไม่แน่นอนมีทั้งหมดเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบสี่คือ กามจิต
สี่สิบสี่เว้นทวิ
สี่สิบสี่เว้น
ทวิสิบ
ทวิสิบ นี่คือไม่แน่นอนใช่ไหมที่เราไปดูที่ว่าเจตสิกที่ประกอบเฉพาะ จิตเหล่านี้เราดูเจตสิกประกอบตัวนี้เท่าไหร่ เจ็ดก็คือ สัพพะ
จิตตะ
จิตตะสัพพะเจตสิกเจ็ดเจตสิกที่ประกอบในอัปปนาชวนะมีทั้งหมดเท่าไหร่ ในอัปปนาชวนะทั้งหมดเราดูที่ว่าอัปปนาชวนะเราจะดูตรงไหนก็ดูจากตรงนี้
เก้าค่ะ อืม
มาทั้งหมดนี้
สามสิบแปด
สามสิบแปด
ทั้งหมดเท่าไหร่ สามสิบในส่วนของภาพแผนผังกับ จิตที่เกิดในแต่ละทวารแล้วก็รวมแล้วหรือว่าเอกทวาริกจิตจิตที่เกิดทวารเดียว หมายความว่าในทวิสิบเนี้ยเราจะดูภาพนู้นภาพจิต เราดูจากคำว่าเอกะที่เกิดโดยแน่นอนเนี่ย จิตที่เกิดในทวารเดียวโดยแน่นอนเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่เราก็ดูเลขหนึ่งทั้งหมดเลย จิตจำนวนเลขหนึ่งในจักขุวิญญาณจิตสองในอเหตุกะจิตสิบแปดคู่แรกของ ชื่อว่าจักขุวิญญาณจิตสองนั้นเกิดขึ้นในทวารเดียวโดยแน่นอนสองดวงนี้เกิดในทวารเดียวคือเรียกว่าจักขุทวาร นะเกิดทวารเดียวตรงนี้ จึงมาเป็นโดยแน่นอน โสตะก็เกิดในทวารเดียวแต่เกิดในโสตทวาร คานะชิวหากายะก็เกิดในทวารเดียวรวมแล้วทวิสิบนี้ก็เกิดในทวารใดทวารหนึ่ง
โดยแน่นอน
นะโดยแน่นอนนั่นเองส่วนเลขหนึ่งที่เป็นในส่วนของอัปปนาอัปปนา
ชวนะ
ก็คือเลขหนึ่งทั้งหมดนะ รวมแล้วทั้งหมดจะได้ทั้งหมดยี่สิบหกโดยย่อนับเอาเฉพาะโลกุตระจิตแปดถ้านับเอาโลกุตระจิตสี่สิบเราจะได้ทั้งหมดอยู่ห้าสิบแปด นี่คืออัปปนาชวนะคือเลขหนึ่งทั้งหมดตั้งแต่ฌานจิตลงไปนั่นแหละปฐมฌานที่เป็นเลขหนึ่งทั้งหมดเลยนั่นเรียกว่าอัปปนาชวนะยี่สิบหกหรือห้าสิบแปด ใน ทั้งหมดนี้จะเกิดได้ทวารเดียว คือมโนทวารเท่านั้นเอง นี่จิตเหล่านี้ที่เกิดได้ในทวารเดียว โดยแน่นอน จักขุเกิดในจักขุทวารจักขุวิญญาณจิตสองนี่เกิดในจักขุทวารโสตะวิญญาณจิตสองก็เกิดในโสตะทวาร คานะวิญญาณจิตสองก็เกิดในคานะ ทวาร ชิวหาวิญญาณจิตสองก็เกิดใน ชิวหาทวารกายะวิญญาณจิตสองก็เกิดในกายะทวาร อันนี้คือโดยแน่นอนเลยทวิสิบ ส่วนอัปปนา ชาวนะยี่สิบหกหรือห้าสิบแปดนั้นเกิดแน่นอนในมโนทวาร